มายืนถามว่าบ้านเนี้ยใครออกตัวเอามีดชี้ขึ้นมา
อ้าว
มันก็พูดอะไรกันไม่ออกอะนะ
อ่าฮะ
และเล็กใต้เพื่อนที่ชวนเราเรียนหนังสือเคอย่ายุ่งเลยไม่ใช่เรื่องของเคเราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราได้ไงเด็กในบ้านเราโดนแทงมันก็ชี้มาทางเราเลยตอนนี้บอกว่าไงออกตัวเปล่าบอกก็มาดิกูเนี่ยแหละก็หยิบไม้มันจะเป็นราวลูกกงเราไม่ปีนข้ามเราเดินอ้อมมาทางนี้บอกมาเด้มาเลยมากับกูเนี่ยตะโกนไปคำหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์จำได้ทุกคนอย่าถอยนะเว้ยใครถอยเดี๋ยวเจอกูแต่มันก็เดินอ้อมเข้ามาเราก็ถือไม้หน้าสามมามาเด้มามันก็เข้ามาคนแรกเข้ามาก่อนปุ๊บแทงเข้าจานนี่แหละเข้าที่ท้องจานก็ถอย
เหล็กกูชาร์ป
เด็กกูชักสองอันมันถือมาสองอันเราก็ถอยถอยปุ๊บเราก็ตีเข้าไปที่แขนแขนเสร็จปุ๊บมันเอามือบังบังปุ๊บเหล็กหล่นเสร็จปุ๊บจานก็ตีอีกทีแต่นี้มันล้มลงไปนั่งหนึ่งอีกคนนึงเข้ามาจะแทงอาจารย์ไก่เข้ามาช่วยไอ้ไก่ก็ตีไอ้คนนั้นไปอาจารย์ก็หันหวดเข้าไปทางนี้เข้านี่ปุ๊บเข้านี่ปุ๊บมันก็แถลงข้างทางเนี่ยไม้หน้าสามโดนไปยังไงก็หล่นอาจารย์ก็ดึงไอ้ไก่ออกนี่เสร็จปุ๊บมันแถลงคูน้ำใช่ไหมมันก็ตะเกียกตะกายแต่เห็นแล้วล่ะหน้ามันเลือดไหลแล้วแต่ไอ้ตัวเนี้ยไม่ลุกแล้วถือเข้าเลยก็เดินปีเข้าหามาแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ครับ
<coughs> แต่อาจารย์หยุดตรงที่มันถือไดย่าถ้าไดย่าเข้านะอาจารย์แย่